ผูกบ่วงใบบุญด้วยความขุ่นใจ บังคับใครให้ทน
ทำไมรินถึงทำแบบนี้ล่ะลูก จากกันไปไม่ได้ร่ำลากันเลย ใจแม่จะขาดแล้วรู้ไหม ถ้ารินมีความสุข แม่ก็มีความสุขไปกับรินด้วยลูก ผู้หญิงเรานะลูกถ้าครั้งหนึ่งในชีวิต ได้มีโอกาสพบกับใครสักคนหนึ่ง ที่รัก แล้วก็จริงใจกับเราอย่างแท้จริง ถือว่าเป็นบุญอย่างที่สุดแล้วนะลูก ขอให้ลูกทั้งสองรักกันยั่งยืน อยู่ดูแลกันไปจนแก่จนเฒ่านะลูกนะ
ผมตั้งใจว่า จะสวดทั้งหมดเจ็ดวันนะครับ ผมจะเก็บศพไว้ก่อน จะยังไม่เผา รอจนกว่าคุณระบิน คุณต่อ แล้วก็คุณอุษากลับมาอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา เพื่อให้ได้ร่ำลากันเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ
รู้หรือยัง ว่าระบินอยู่ที่ไหน
นงจะไปทราบได้ยังไงล่ะคะคุณแม่ คุณแม่ก็รู้ว่านงเป็นเมียนอกสายตาของพี่ระบินมาตั้งนานแล้วอะ
ลูกเอ้ย แม่คงมีกรรมมากเหลือเกิน ที่ต้องมางานศพลูกแบบนี้ เวลาเนี้ย แม่ไม่เหลือใครแล้ว นอกจากระดมคนเดียวเท่านั้น ลูกแม่ ไปนั่งฟังพระสวดข้างหน้ากับแม่เถอะลูก
ถ้าผมมีอาการนะแม่ ถ้าผมมีอาการนะแม่
ไปเถอะลูก ไปส่งพี่รินด้วยกัน ไม่ต้องกลัวไปกับแม่ ไปไปไปไม่ต้องกลัวลูกไปไปกับแม่นะลูกนะ ไปไปส่งพี่ริน ลูก
ช่วงนี้หนิมต้องเอาใจคุณยายมากๆรู้ไหมลูก ในเมื่อไม่มีรวยรินแล้วอะสมบัติของคุณย่าในส่วนของรวยรินมันก็ควรต้องเป็นของเรา แต่หนิมกลัวอาระดมนี่ค่ะคุณแม่ คนในงานอยู่ตั้งเยอะตั้งแยะจะกลัวทำไมล่ะถ้าเกิดเขาคลุ้มคลั่งขึ้นมาเนี่ยคนในงานเขาก็ช่วยกันจับอยู่หรอกนะ ไปสิ
นั่ง ไหว้พระ ไหว้พระ
ไม่รู้ว่า รวยรินเนี่ยเขาคิดอะไรอยู่นะคะคุณแม่เขาถึงได้ทำแบบนี้อะค่ะ หรือว่า หรือว่าก่อนตายเนี่ย รวยรินเขาจะไปเจอว่าสามีเขาอะมีเมียน้อยหรือว่าเมียเก็บที่ไหนหรือเปล่าคะ นงว่าอันเนี้ยมันเป็นไปได้มากเลยนะคะคุณแม่ เพราะว่าตอนแต่งงานรอบแรกเนี่ยรวยลินเขาก็เจอว่าสามีนอกใจไปได้กับเด็กรับใช้ในบ้านมาเป็นเมียหนหนึ่งแล้วอะ แล้วครั้งนี้ก็คงจะเป็นเรื่องเดียวกันนี่แหละค่ะก็เลยรับไม่ได้แล้วก็ผูกคอตายลาโลกไปแบบนี้ค่ะ
นี่นงเยาว์ ถ้าไม่รู้อะไรอย่ามาพูด
คุณแม่ทำไมคุณแม่ต้องเอ็ดนงด้วยล่ะคะ นงก็แค่พยายามหาข้อสันนิษฐานเท่านั้นเองอะแล้วนงว่า มันก็มีอยู่เรื่องนี้เรื่องเดียวนั่นแหละค่ะที่ผู้หญิงเราจะทนไม่ได้อะถ้าไม่ฆ่าผัวให้ตายให้หายแค้นที่นอกใจก็ต้องฆ่าตัวตายซะเองแบบนี้แหละค่ะ
หุบปากเน่าๆของเธอนะนงเยาว์
คุณแม่นง
ยังจะมาพูดอีก
นงแค่ไม่เข้าใจว่าทำไมรวยลินเขาถึงทำแบบนี้
พี่มาไหว้คุณปู่นะ ใบบุญไปไหว้ด้วยกันไหม
ไปสิคะ ก็เรามีปู่คนเดียวกันนี่คะ ขอบคุณนะคะพี่เอก
ฉันละเกียดแกสองแม่ลูกนี่จริงๆ ออกไปจากห้องนี้ให้หมดทุกคน ออกไป ฉันละเกียดแกสองคนนี้ที่สุด โอ๊ย
ถึงคุณเกริก
เธออย่าบอกว่าไม่ ที่ฉันให้เลิกพบกัน อย่าพูดเลยอย่างนั้น อย่าดึงดันอีกเลย เธอมีคนนั้นอยู่ ก็รู้แก่ใจที่มี อย่างเราพบ กันอย่างนี้ รังมีแต่ให้เสียใจ อย่าให้ชั่ววูบของความคิด ฉุดสองเราเดินทางผิดไป รู้สึกดีกับเธอแค่ไหน แต่รักเธอไม่ได้ ฉันทำไม่ได้ ก็เพราะเธอคือคนที่ใช่ ในเวลาที่ผิด เมื่อรู้ว่าเรานั้นผิด ก่อนความรักจะเป็นพิษ เราต้องตัดใจ ความถูกต้องในวันนี้ คือต้องตัดใจ คือต้องตัดใจ ผูกบ่วงใบบุญด้วยความขุ่นใจ บังคับใครให้ทน